คุณส่งคนไปทำร้ายคนของผม อย่าคิดว่าผมไม่รู้
ทำร้ายเหรอ ถ้าฉันทำจริงต้องมีหลักฐานสิ ไหนนะ หลักฐานนะ
คุณ ใจเย็น ตั้งสติไว้
ฉันมีสติดีที่สุด ฉันไม่อยากทะเลาะกับหมารอบกัด เชิญกลับไปได้แล้ว และอย่ามาเหยียบที่นี่อีก
กลับก็ได้ แต่อย่าลืมหาหลักฐานที่ฉันมาหาเรื่องแกที่รีสอร์ทไปให้ตำรวจด้วยล่ะ หาให้เจอนะ แกกับฉันเนี่ย มันคนละระดับกัน ถ้าอยากมีปัญหากับฉัน แกได้เจอนรกแน่
เกลือเป็นหนอนแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์
อืมไอเสี่ยธนงต้องส่งคนมาเป็นสายในรีสอร์ทเราไม่งั้นมันคงไม่มีทางรู้ว่าทีมมิโรเวทกำลังจะเข้ามาที่นี่
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าใครเป็นหนอน
แต่ตอนนี้ฉันสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
ว่า
เธอยุ่งอะไรด้วย งานนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวกับแม่บ้านไม่ใช่หรอ
นี่คุณพูดจาไม่น่ารักแล้วนะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเธอ แม่บ้านคนอื่นเขาไม่เห็นยุ่งเลย หรือว่าจริงๆแล้วเธอเป็นประธานบริษัทปลอมตัวมา
ที่จริงก็ใช่ค่ะ
อะไรนะ
เฮ้ย ไม่ใช่ คือ ถ้าธิดาเป็นประธานบริษัทจริงๆเนี่ยธิดาจะมานั่งทำความสะอาดงกๆแบบนี้อยู่ทำไมคะ แต่ถึงธิดาจะเป็นแค่แม่บ้าน ธิดาก็มีสิทธิ์ห่วงรีสอร์ทเหมือนทุกคนไม่ใช่หรอ
อืม ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหน ทุกคนคือเจ้าของรีสอร์ทร่วมกัน
พี่พูดถูกเลยครับ
ถามแค่สงสัยเฉยๆ เห็นเธอตัวติดกับพี่ลวิทย์มากกว่าพนักงานคนอื่นๆ
ไม่ต้องสนใจเรื่องของธิดาหรอกค่ะ เรามาสนใจกันว่าเราจะกระชากหน้ากากคนของไอ้เสี่ยธนงได้ยังไงดีกว่า
ธิดา นี่คือนายศักดิ์เคยเป็นรปภที่พิพัฒน์พงศ์คอนสตรักชั่น ไม่เคยมีประวัติเสียหาย ไม่น่าใช่คนของไอเสียหนง
แน่ใจนะคะ เสียธนงอาจจะซื้อตัวเขาไว้แล้วก็ได้
นี่คุณ นายศักดิ์เคยโดนทำร้ายพร้อมกับธิดานะ ตัดเขาออกไปได้เลย
ฉันจะให้นายช่วยสืบว่าใครเป็นสายให้เสียธนง
แต่นายห้ามบอกใครเด็ดขาด
ฉันจะจับตาดูนาย ถ้าข่าวรั่วไปถึงไอ้เสียธนง นายเป็นคนที่น่าสงสัยมากที่สุด
นี่ค่ะ ประวัติของพนักงานทุกคนในรีสอร์ท
ช่างประจำรีสอร์ทคนนี้เพิ่งเข้ามาทำงานเมื่อสามเดือนที่แล้วนี่เอง น่าสงสัยนะคะ
อืม ช่างคนเก่าถูกทำร้ายจนต้องลาออกแล้วนายชัยก็เข้ามาสมัครงาน เขามีพิรุธอะไรหรือเปล่า
นายชัยไม่ใช่คนของเสี่ยธนงแน่นอนครับ ผมยืนยันครับ
ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
และแกยังมาทำงานที่นี่อีก แกตาย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย ตั้งแต่วันนั้นชัยก็มาขอพักอยู่ห้องเดียวกับผมครับผมก็ไม่เห็นเขาจะมีพิรุธอะไรเลยครับ
ถ้าถูกทำร้ายซะปางตายขนาดนั้น ก็คงต้องตัดนายชัยออก
พนักงานผู้หญิงคนนี้ เพิ่งมาทำงานก่อนหน้านายชัยได้แค่ไม่กี่วันเองครับ
สมพร อยู่แผนกซักรีด คนนี้น่าสงสัยหรือเปล่า
เท่าที่สัมผัสเนี่ย เขาเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะ
สมพรเคยถูกทำร้ายหรือถูกข่มขู่ก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยนะครับแต่ที่เหลือโดนแทบทั้งนั้นครับ
ถ้างั้นคนนี้แหละน่าสงสัยสุด
ส่งความรักให้เธอหมดเลยทั้งใจ นั่นนั่นน่ารับมันเอาไว้